ทะลุมิติไปเป็นแพทย์หญิงชาวสวนผู้มั่งคั่ง ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บทที่สามความโกรธ เมื่อหลู่ชีฉางพยายามปีนขึ้นฝั่ง อวินซิ่วชิงก็หายตัวไปจากฝั่งแม่น้ำแล้ว เขามองไปรอบๆก่อนจะเดินไปหาหัวหน้าหมู่บ้านและเอ่ยถาม ท่านผู้เฒ่าท่านเห็นสตรีผู้นั้นจากตระกูลอวินหรือไม่ ผู้เฒ่าเหลือบมองหลู่ชีฉางที่เปียกน้ำมาลอกมาแลกก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย นางเพิ่งจากไปน่ะ จากไปหรือ หลู่ชีฉางขึ้นเสียงทันที สตรีผู้นี้ช่างดื้อดึงยิ่งนัก ผู้เฒ่าจ้องมองเขาสองสามครั้ง อย่าพูดอะไรโดยที่เจ้ายังไม่รู้ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของนาง มันก็ไม่ผิดที่นางจะกลับไปดูครอบครัวของนางเอง เมื่อหลู่ชีฉางได้ยินสิ่งที่ผู้เฒ่าพูด หัวใจของเขาก็เต้นไม่เป็นจังหวะ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวนาง ไม่ได้การ ข้าต้องไปดู อวินซิ่วชิงกลับมาถึงบ้านก็พบว่า อวินหมิงเซียวพี่ชายของนางกำลังถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ดูน่ากลัวกดทับร่างกายอยู่ ชายร่างกำยำกำลังถือมีดใหญ่ส่องประกายวาววับอยู่ในมือ และจ่อไปที่คอของอวินหมิงเซียว ได้โปรดข้าขอโทษ อวินหมิงเซียวตัวสั่นด้วยความตกใจ และยังคงเอ่ยอ้อนวอน ยกโทษให้ข้าด้วย มีชาวบ้านจำนวนมากเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่นอกคฤหาสน์ใหญ่ของตระกูลอวิน ทุกคนล้วนมองด้วยตาที่เบิกกว้างเพราะความกลัวแต่ก็อยากรู้อยากเห็นในคราวเดียวกัน ท่านพ่อ ได้โปรดช่วยข้าด้วย ใบหน้าของอวินหมิงเซียวซีด ข้ากลัว ริมฝีปากของพ่อเฒ่าอวินสั่นระริกพลางเอ่ยละล่ำละลัก อย่าแตะต้องตัวเขาเราเจรจากันได้ ลูกชายของเจ้าติดหนี้พนัน หนึ่งพันสามร้อย ตำลึงแต่เขาไม่ยอมจ่าย เจ้านายของข้าบอกว่าถ้าเขาไม่มาหาเจ้านายของข้าภายในวันนี้ ข้าจะต้องกลับไปพร้อมหัวของมัน อะไรนะ พ่อเฒ่าอวินซวนเซจนเกือบจะล้มลงกับพื้น ขณะที่ฮูหยินอวินกำลังยุ่งอยู่กับการช่วยเหลือเขา ไอ้ลูกทรพี พ่อเฒ่าอวินตะโกนด่าอย่างโกรธเคือง มันไม่เป็นไรหากเจ้าไม่ทำงานแต่เจ้ากลับไปเล่นการพนันไม่รู้หรือว่าครอบครัวอวินของเรามีเงินเท่าไหร่ ชายร่างกำยำที่กดอวินหมิงเซียวพูดด้วยน้ำเสียงห้วนกระด้าง ใครจะรู้ว่าเด็กคนนี้จะหนีไปเมื่อเห็นพวกเรา มันช่างขี้ขลาดจริงๆ ขณะที่พูดชายร่างกำยำก็ตบมีดบนใบหน้าของอวินหมิงเซียว ตาเฒ่าข้าจะไม่ทำให้มันเป็นเรื่องยากสำหรับเจ้า ตราบใดที่เจ้าคืนเงินแก่ข้าข้าก็จะปล่อยเขาทันทีไม่เช่นนั้น เจ้าก็รอรวบรวมเศษซากศพลูกชายของเจ้าได้เลย ใบหน้าของอวินหมิงเซียวถึงกับซีดขาว เขากัดฟันและเอ่ยขึ้น ท่านพ่อช่วยข้าด้วยข้ายังไม่อยากตาย ทำไมเจ้าไม่คิดว่าที่เจ้าต้องเป็นอย่างวันนี้ก็เพราะเจ้าเล่นการพนัน พ่อเฒ่าอวินจ้องไปที่อวินหมิงเซียวด้วยความรังเกียจ ข้าโชคไม่ดีมาหลายชั่วอายุคนแล้ว หนำซ้ำตระกูลของเรายังต้องมาล่มจมก็เพราะเจ้า ชาวบ้านที่มุงดูต่างตื่นเต้นจนถึงกับพูดเซ็งแซ่ โอ้สวรรค์ ลูกชายของตระกูลอวินเป็นหนี้ด้วยเงินจำนวนมากพอให้เราได้กินได้ใช้ไปได้หลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว นั่นน่ะสิ ข้าไม่คิดเลยว่าตระกูลอวินจะร่ำรวยเช่นนี้ ตระกูลอวินจะต้องล่มสลายในวันนี้หรือนี่ พ่อเฒ่าอวินฟังบทสนทนารอบตัวเขาทั้งละอายและโกรธไอ้ลูกชายสารเลวคนนี้ที่สร้างแต่ปัญหาและยังทำให้ตระกูลอวินต้องอับอายยิ่งนัก และที่สำคัญคือหนี้สินที่ไอ้ลูกเลวคนนี้ไปสร้างมามันก็มากถึง หนึ่งพันสามร้อย ตำลึง เขาควรทำอย่างไรดี ที่นี่ข้ามีเพียง หนึ่งพัน ตำลึง เจ้าเอามันไปก่อนแล้วข้าจะค่อยๆคืนส่วนที่เหลือ พ่อเฒ่าอวินพยายามเจรจาเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น ไม่ได้ ชายฉกรรจ์ที่คอยคุมเชิงให้ลูกน้องเอามีดจ่อคออวินหมิงเซียวได้เอ่ยขึ้นอย่างไม่ยอมรอมชอม จะต้องคืนให้ครบ หนึ่งพันสามร้อย ตำลึงภายในวันนี้และตอนนี้ จะขาดแม้แต่เหรียญเดียวไม่ได้ไม่อย่างนั้น ชายฉกรรจ์ส่งสัญญาณมือให้ลูกน้องออกแรงกดมีด และแล้วคราบเลือดก็ปรากฏขึ้นที่คอของอวินหมิงเซียว อย่า พ่อเฒ่าอวินพูดอย่างเร่งรีบ มาเจรจาเจรจากันเถอะ ไม่มีอะไรจะต้องคุยแล้ว ถ้าเจ้าไม่ให้เงิน หนึ่งพันสามร้อย ตำลึงภายในวันนี้ ลูกชายของเจ้าได้โดนสับเป็นชิ้นๆแน่ ท่านพ่อท่านพ่อ อวินหมิงเซียวร้องไห้จนตัวสั่น พลางร้องอ้อนวอนไม่หยุด ท่านพ่อช่วยเสี่ยงกง หนึ่ง ด้วยเจ้าค่ะ หญิงคนหนึ่งเรียกพ่อเฒ่าอวินด้วยน้ำตาพลางขอร้อง ถ้านะมีลูกชายเพียงคนเดียวหากเขาตายตระกูลอวินจะต้องล่มสลายไร้ผู้เสืบสกุลเป็นแน่ อวินซิ่วชิงกำหมัดแน่นพี่ชายเสเพลของนางวันๆไม่ทำงานทำการกลับดีแต่ผลาญเงินไปกับการพนันและนารีตลอดทั้งวัน และความวิบัติทั้งหมดล้วนมาจากไอ้พี่เลวผู้นี้ ท่านพ่อพวกเรายังมีสินสอดทองมั่นของซิ่วชิงอยู่ที่บ้านนี่ ข้าจำได้ว่ามันมีอยู่ประมาณสามร้อยตำลึง เอาสินสอดทองมั่นของซิ่วชิงมาใช้หนี้กันก่อนเถอะ อวินหมิงเซียวรีบกล่าวอย่างกังวล ไอ้ลูกเลว พ่อเฒ่าอวินจ้องเขาอย่างโกรธจัด เจ้าจะลากน้องสาวของเจ้าให้ล่มจมไปพร้อมกันด้วยหรืออย่างไร บทที่สี่ความสำคัญของเงิน พ่อเฒ่าอวินกัดฟัน อย่าได้คิดแตะต้องสินเดิมของชิงเหนียง ข้าจะยกคฤหาสน์หลังนี้ให้เจ้า คฤหาสน์ตระกูลอวินเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพ่อเฒ่าอวิน ท่านพ่อท่านไม่อาจยกคฤหาสน์หลังนี้ให้ได้ เฉียวหุ้ยภรรยาของอวินหมิงเซียวตะโกนเสียงดัง ถ้าไม่มีคฤหาสน์หลังนี้เราจะไม่มีแม้แต่ที่อยู่อาศัยแล้วต่อไปเราจะไปอยู่ที่ไหนกันเจ้าคะ ฮูหยินอวินก็ปาดน้ำตาของนางเช่นกัน บรรพบุรุษของเราอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคน ถ้าบ้านหลังนี้ถูกขายทิ้งบรรพบุรุษจะต้องแค้นเคืองและลงโทษเราเป็นแน่ แล้วพวกเจ้าอยากให้ชิงเหนียงเป็นสาวแก่ทึนทึกไปตลอดชีวิตเลยหรือ ดวงตาของพ่อเฒ่าอวินก็แดงก่ำเช่นกัน ข้ามันแย่เองที่ไม่มีปัญญาอบรมสั่งสอนลูกให้ดี พวกเจ้าอยากให้ข้าทำร้ายลูกอีกคนหรืออย่างไร ท่านพ่อถึงอย่างไรในอนาคตซิ่วชิงก็ยังได้รับสินสอดทองมั่น แต่สิ่งสำคัญตอนนี้คือต้องช่วยชีวิตเซี่ยงกงนะเจ้าคะ เฉียวหุ้ยร้องไห้และยังคงพยายามโน้มน้าว ผู้พ่อเฒ่าอวินขมวดคิ้วไม่รู้จะทำอะไรอยู่พักหนึ่ง ข้าจำได้ว่าเจ้าบอกว่าถ้าเขาไม่จ่ายเงินเจ้าจะต้องการหัวของเขา ตอนนี้พ่อของข้าให้เงินหนึ่งพันตำลึงแล้ว ส่วนที่เหลือที่ยังไม่สามารถจ่ายได้นั้น ทำไมพวกเจ้าไม่ตัดมือเขาเสียล่ะ เสียงกังวานชัดดังขึ้นทำให้ทุกคนหันไปมองอวินซิ่วชิง หญิงสาวกลับมีท่าทางไม่กลัวเกรงและพูดอย่างเย็นชาว่า ตัดมือของเขาซะมันจะช่วยให้เขาไม่ต้องออกไปเล่นการพนันอีก อวินซิ่วชิงนางสารเลว เจ้าปล่อยให้คนอื่นตัดมือพี่ชายของเจ้าอย่างข้าคนนี้หรือ จิตใจของเจ้าช่างโหดเหี้ยมอำมหิตนัก เจ้าจะต้องไม่ตายดี ข้าจะไม่ตายดี อวินซิ่วชิงหัวเราะแทนที่จะโกรธ เจ้าทำลายกิจการของครอบครัวบังคับให้ท่านพ่อต้องขายบ้านที่อยู่อาศัยกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แถมยังคิดจะผลาญสินเดิมของข้าเปรียบเทียบกันระหว่างเราสองคน คิดดูแล้วกันว่าใครกันแน่ที่จะไม่ตายดี เจ้า อวินหมิงเซียวหงุดหงิดจนพูดอะไรไม่ออก เจ้ายังเป็นน้องสาวอยู่หรือไม่ เฉียวหุ้ยจ้องอวินซิ่วชิงด้วยสายตาคมกริบดังมีดทิ่มแทงอีกฝ่าย พี่ชายของเจ้ากำลังจะถูกสับเละ แต่เจ้ากลับเอาแต่ห่วงเรื่องสินเดิมของตัวเองนะหรือ แล้วเจ้าเป็นใครระมาจากไหนถึงกล้ามาพูดแบบนี้กับข้า อวินซิ่วชิงจ้องกลับมาอย่างไม่ยอมแพ้ พ่อกับแม่ข้ายังไม่ได้คุยกันเลย แล้วเจ้ากล้าดีอย่างไรมาวิจารณ์ข้า โอ้สวรรค์ ทำไมตระกูลอวินถึงให้กำเนิดนางยักษ์นางมารเช่นนี้ออกมาได้ เฉียวหุ้ยทรุดตัวนั่งลงบนพื้นและร้องไห้พลางด่าว่า หญิงสาวจากครอบครัวอื่นแต่งงานและมอบสินสอดทองมั่นให้ครอบครัว แต่หญิงสาวในครอบครัวเราล่ะ ไม่เพียงไม่ยอมมอบสินสอดทองมั่นให้แล้วยังยึดสินสอดทองมั่นที่ช่วยชีวิตพี่ชายได้ไว้เป็นของตัวเองอีก นางอสุรกายเลือดเย็นเจ้าอยากเห็นพี่ชายของตัวเองตายจริงๆหรือ อวินซิ่วชิงมองดูนางอย่างเย็นชาและสมเพช เขาทำตัวเองแล้วทำไมข้าต้องคอยตามเช็ดตามล้างในสิ่งที่ข้าไม่ได้เป็นคนทำด้วย พ่อเฒ่าอวินยืนนิ่งด้วยใบหน้าที่มืดมน เขาหลับตาลงและพูดอย่างโกรธเคือง มารดาลูกเรา ไปเอาโฉนดคฤหาสน์ของเราออกมา ฮูหยินอวินตกใจและมองไปที่พ่อเฒ่าอวินอย่างไม่อยากเชื่อ รีบไปสิ พ่อเฒ่าอวินเร่งเร้า จากนั้นฮูหยินอวินก็เดินเข้าไปในบ้านด้วยอาการสั่นสะท้าน นางหยิบกุญแจแล้วเปิดตู้ที่บ้าน หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาแล้ววิ่งออกไปข้างนอก นี่คือตั๋วเงินและเครื่องประดับจากร้านค้าต่างๆรวมแล้วมีมากกว่าสามร้อยตำลึงได้โปรดปล่อยลูกข้าซะ ฮูหยินอวินยื่นของในมือให้ชายฉกรรจ์ที่ถือมีด เมื่อพ่อเฒ่าอวินได้ยินเช่นนี้ ใบหน้าของเขาก็ซีดเผือดและเอ่ยอย่างโกรธเกรี้ยว มารดาซิ่วชิง ฮูหยินอวินหันศีรษะชำเลืองมองพ่อเฒ่าอวินที่โกรธจัด บ้านนี้ขายไม่ได้ขายแล้วเซียวเอ๋อจะอยู่ที่ไหน ท่านเคยคิดถึงเรื่องนี้บ้างไหม แม้จะเป็นอย่างนั้นเจ้าก็เอาสินสอดทองมั่นของซิ่วชิงไปไม่ได้ พ่อเฒ่าอวินเอามือปิดหน้าไว้และน้ำตาก็ไหลออกมาตามร่องนิ้ว ลูกสาวที่แต่งงานแล้วเหมือนน้ำที่ถูกสาดออกไป สิ่งเหล่านี้จะถูกมอบให้กับคนอื่นไม่ช้าก็เร็วอยู่แล้ว ทำไมถึงไม่ใช้มันเพื่อช่วยชีวิตเซียวเอ๋อของข้าเล่า ฮูหยินอวินลั่นวาจา ข้ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องซิ่วชิงแต่งงานไม่ได้นางทั้งอัปลักษณ์และอ้วนฉุกแต่เดิมมันก็เป็นการแต่งงานที่ไม่เข้าท่าอยู่แล้ว ต่อให้แต่งงานไปก็ไม่คุ้มค่าชาตินี้นางจะได้แต่งงานหรือดูสารรูปนางเสียก่อนสิ อวินซิ่วชิงมองไปที่ฮูหยินอวินด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อ ในเวลาเพียงไม่กี่เค่อนางกลับถูกมารดาทิ้งอย่างไร้ความปราณี ไปเอาโฉนดคฤหาสน์มา น้ำเสียงของพ่อเฒ่าอวินเริ่มหมดความอดทนข้าไม่ทำข้าจะไม่ยอมให้เซียวเอ๋อกลายเป็นคนเร่ร่อน ฮูหยินอวินยืนกรานหนักแน่นเช่นกัน พ่อเฒ่าอวินตบต้นขาอย่างโกรธเคือง ได้ได้ ถ้าเจ้าไม่ไปเอาข้าจะไปเอามาเอง ท่านกล้าหรือ ฮูหยินอวินก็ดื้อรั้นมากเช่นกัน นางคว้ามีดจากมือของชายฉกรรจ์ ถ้าท่านกล้าขายโฉนดคฤหาสน์ข้าจะเชือดคอของข้าให้ตายในวันนี้ จะตายไปพร้อมกับเซียวเอ๋อในฮวงซุยนี่แหละ เชิญท่านไปอยู่กับซิ่วชิงเลย บทที่ห้าหัวใจเป็นเถ้าถ่าน เจ้า พ่อเฒ่าอวินจ้องมองฮูหยินอวินด้วยความประหลาดใจ สีหน้าของฮูหยินอวินแน่วแน่ตอนนี้นางมีความคิดเดียวในใจนั่นคือการปกป้องอวินหมิงเซียว พ่อเฒ่าอวินตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ท่าทางของเขาดูโดดเดี่ยวและสิ้นหวังราวกับคนแก่อนาถาขึ้นมาในทันใด ท่านพ่อลืมมันไปเถอะให้ท่านแม่เอาไปเถอะถ้านางต้องการ อวินซิ่วชิงพูดเสียงเรียบ มันเป็นเพียงสินสอดไม่ใช่หรือ สินสอดที่ท่านแม่ถึงกับจะเอาชีวิตเข้าแลกน่ะ สินสอดนี้มีไว้ให้ข้าตอบแทนนางที่คลอดข้า อวินซิ่วชิงพูดอีกครั้งพลางโบกมืออย่างไม่เดือดร้อนใดๆ ฮูหยินอวินดวงตาแดงก่ำราวกับว่านางพร้อมจะเชือดคอและฆ่าตัวตาย นางคือมารดาของเจ้าของร่างเดิม ตนข้ามเวลามาอาศัยร่างนี้มีชีวิตใหม่เรียบร้อยแล้ว และนางจะทนได้อย่างไรถ้าจะเห็นครอบครัวของนางถูกทำลาย ชิงเหนียงข้าขอโทษ พ่อเฒ่าอวินถอนหายใจขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่มีใครตำหนิใครได้ อวินซิ่วชิงโบกมือและเดินตรงไปข้างหน้า หากนางต้องการจริงๆก็ควรเป็นเช่นนั้นเพราะว่าตนไม่สามารถตำหนิเจ้าของเดิมได้ นางไม่อยากกังวลว่าอะไรจะถูกหรือผิดหลังจากนั้นแล้ว มันเหนื่อยเกินไป อวินซิ่วชิงสัมผัสได้ถึงท้องที่หิวโหยของตัวเอง ก่อนจะหันหลังและเดินไปทางแม่น้ำ นางตัดสินใจหาปลาสองตัวและประกอบอาหารให้อิ่มท้องก่อน น้ำในแม่น้ำเย็นมากแม้จะยังไม่ถึงฤดูหนาวแต่ลมที่พัดมาก็ทำให้อากาศรอบตัวเย็นขึ้นมาทันที อวินซิ่วชิงม้วนขากางเกงขึ้นก่อนจะกัดฟันและเดินลุยลงไปในแม่น้ำ นางก้มตัวลงและหรี่ดวงตาเพื่อค้นหาปลาอย่างระมัดระวัง หนาวหรือไม่นางไม่รู้แต่กลับไม่เห็นปลาในแม่น้ำเลย นางลุยน้ำผ่านไปหนึ่งหรือสองครั้งเป็นครั้งคราว และพบว่าปลาพวกนั้นตัวเล็กเกินกว่าจะยาไส้ได้ อวินซิ่วชิงจึงเงยหน้าขึ้นและมองดูเป็ดป่ารอบตัวนาง หรือจะทำเป็ดตุ๋นดี นางตัดสินใจได้แล้วเดินกลับไปจับเป็ด อวินซิ่วชิงค่อยๆเข้าหาเป็ดที่กำลังกินหนอนอยู่บนฝั่ง และโน้มตัวลงมาอย่างช้าๆเพื่อกระโจนเข้าใส่ สาวน้อย เจ้าจะฆ่าตัวตายไม่ได้ เสียงที่บริสุทธิ์และหนักแน่นดังขึ้น อวินซิ่วชิงหันศีรษะของนางมองตามเสียงที่ได้ยินด้วยความประหลาดใจ คนคนนั้นเรียกนางหรือเปล่านะ ก่อนที่นางจะมองเห็นได้ชัดเป็ดที่นางเพิ่งจับได้ก็กระพือปีกออกไปในขณะที่นางเหม่อลอย อวินซิ่วชิงทรงตัวไม่อยู่นางร้องอุทานเสียงดัง อุ๊ย ก่อนจะตกลงไปในน้ำพร้อมกับเป็ดตัวนั้น ทันใดนั้นก็มีมือที่อบอุ่นคู่หนึ่งรั้งเอวของอวินซิ่วชิงไว้แน่น นางเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและสบตาของเขา นางเห็นดวงตาที่ฉายแววตกตะลึงของเขา คางทั้งสองชั้นของนางเชิดขึ้นรับแสงตะวัน และเพียงวูบหนึ่งเท่านั้นทั้งคู่ก็ตกลงไปในน้ำพร้อมกัน อะ อวินซิ่วชิงพยายามดิ้นรนในขณะที่ผูเว่ยชางค่อยๆประคองอวินซิ่วชิงขึ้นมามือของนางข้างหนึ่งจับยึดเขาไว้ ปล่อยข้าข้าจะไปเอง อวินซิ่วชิงดิ้นรนผลัดตัวออกมาทันทีที่ขึ้นมาถึงฝั่ง ชายหนุ่มจึงรีบปล่อยตัวนางลงทำให้นางถึงกับโซเซสำลักน้ำไปสองสามอึก วันนี้อ่อนแอจริงๆ อวินซิ่วชิงพูดอย่างฉุนเฉียวและเดินไปที่ริมตลิ่ง ผูเว่ยชางเดินตามไปเขากล่าวขึ้นว่า สาวน้อยเจ้ายังเด็กอยู่เจ้ายังมีช่วงเวลาที่ดีที่จะไปใช้ชีวิตของเจ้า อย่าลืมเก็บเกี่ยวมันล่ะ อวินซิ่วชิงเห็นว่าชายคนนั้นยังคงคุยกับนางอยู่ จึงหันกลับมาและพูดอย่างโกรธเคือง ข้าไม่ได้เสียสติและข้าก็ไม่ได้จะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย ตกลงไหม ชายที่อยู่ข้างหลังนางตกตะลึงครู่หนึ่ง และจากนั้นอวินซิ่วชิงก็เห็นรูปลักษณ์ของชายคนนั้นอย่างชัดเจน ผมสีดำสนิทของเขาแนบลู่ไปกับหน้าผากเพราะเปียกน้ำ ดวงตาหงชี้ขึ้นเล็กน้อยเพิ่มเสน่ห์ให้กับดวงตาคู่นั้น สันจมูกของเขาก็โด่งรับกับใบหน้ากำลังพอดีพร้อมกับริมฝีปากบางที่ยังคงปิดสนิทไม่พูดอะไรออกมา เขาช่างดูดีจริงดีจริง อวินซิ่วชิงคิดในใจ ถ้าไม่ใช่เพราะรูปร่างสูงใหญ่กำยำกับผิวสีข้าวสาลี ก็คงไม่ใช่การกล่าวเกินจริงที่จะบอกว่าเขาช่างเหมือนกับเจ้าหมาน้ำนมน้อยหนึ่งเลย ท่านไปได้แล้ว อวินซิ่วชิงพูดอย่างไม่อดทนเพราะเขาตกลงไปในน้ำกับนางไม่เพียงแต่นางไม่ได้กินเป็ดเท่านั้น แต่เสื้อผ้าของนางยังเปียกโชกไปหมดอีกด้วย ลมฤดูสาดพัดกรรโชกจนอวินซิ่วชิงรู้สึกหนาวเหน็บ ก่อนจะพูดในขณะที่กำลังหนาวสั่น ข้าบอกว่าท่านไปได้ ก่อนที่นางจะพูดจบประโยคคนที่อยู่ข้างหน้าก็ตัวแข็งและล้มลงทันที อวินซิ่วชิงตกตะลึงนางรีบก้าวไปข้างหน้าสองก้าวนั่งยองๆแล้วใช้มือแหย่เขา ท่านเป็นอะไรไป ข้าแค่อารมณ์ไม่ดีท่านไม่ต้องแสร้งทำเป็นตายเพื่อทำให้ข้าตกใจได้ไหม อวิ๋นซิ่วชิงกลืนน้ำลายและยื่นนิ้วชี้อังไว้ใต้จมูกของเขา บทที่หกหนุ่มรูปงาม ยังหายใจอยู่อยู่ อวิ๋นซิ่วชิงถอนหายใจด้วยความโล่งอก ทำไมจู่ๆเขาถึงเป็นลมไปล่ะ นางขมวดคิ้วก่อนพยายามลากเขาไปไว้ใต้ต้นไม้ อวิ๋นซิ่วชิงวางร่างของผูเว่ยชางที่กำลังหอบหายใจรวยรินและพูดเสียงดัง อย่าแสร้งทำเป็นตายสิเดี๋ยวข้าจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนทำร้ายท่านหรอก รีบตื่นเดี๋ยวนี้ อวิ๋นซิ่วชิงเขย่าตัวเขาขณะพูดแต่หลังจากเขย่าไปสองสามครั้งแล้วก็มีโลหิตไหลออกมาจากมุมปากของผูเว่ยชาง อวิ๋นซิ่วชิงตกใจมากชายตรงหน้ากำลังหายใจรวยรินและเลือดที่ทะลักออกมาจากปากเขาก็เป็นสีดำคล้ำจนน่ากลัว นางอดไม่ได้ที่จะตะลึงครู่หนึ่ง เป็นไปได้หรือไม่ที่เขาจะถูกวางยาพิษ ถึงแม้ชาติก่อนหน้านางจะเป็นหมอ แต่ก็เป็นหมอในโรงพยาบาลระดับสามเท่านั้น นางจะเคยเห็นยาพิษโบราณได้อย่างไร อวิ๋นซิ่วชิงนึกถึงมิติส่วนตัวของตนในทันใด ในนั้นมีน้ำพุจิตวิญญาณและเรือนรักษาระดับ เอ อยู่ ในเรือนรักษามียาแก้พิษอยู่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้อวิ๋นซิ่วชิงก็รีบรวบรวมความคิดของนางและเข้าไปในมิติส่วนตัวที่ไม่มีใครเคยรู้ อวิ๋นซิ่วชิงเช็ดเลือดจากมุมปากของผูเว่ยชางเพื่อนำไปตรวจสอบ ก่อนจะพบว่าในเลือดนั้นมีสารประกอบสารหนูปนเปื้อนอยู่ ยาพิษชนิดนี้รักษาได้ยากในสมัยโบราณ แต่เป็นพิษที่รักษาได้ง่ายราวกับปอกกล้วยด้วยการแพทย์แผนปัจจุบัน อวิ๋นซิ่วชิงออกมาพร้อมกับเข็มฉีดยาและยาแผนปัจจุบันแบบในยุคที่แล้ว จากนั้นก็ใช้ใบไผ่ตักน้ำพุแห่งจิตวิญญาณเพื่อถอนพิษออก นางฉีกเสื้อผ้าของผูเว่ยชางแม้ชายตรงหน้าจะดูอ่อนแรงแต่กล้ามเนื้อทุกส่วนบนร่างก็ดูแข็งแรงทรงพลัง รูปร่างของเขาดูดีมากเช่นกัน หลังจากนั้นจึงมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังขณะฉีดยาและเมื่อไม่มีใครเห็นนางก็รู้สึกโล่งใจและปลอบโยนตัวเอง ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยผู้คน นางเปิดริมฝีปากของผูเว่ยชางอย่างระมัดระวังและป้อนยาเม็ดเข้าไป กลืนเข้าไปเร็ว อดไม่ได้ที่จะกังวลเมื่อเห็นว่าผูเว่ยชางกักเก็บยาไว้ในปากของเขา เอาละไม่เป็นไร อวิ๋นซิ่วชิงยกศีรษะของผูเว่ยชางขึ้นและเริ่มยกขึ้น ทำให้คอของเขาค่อยๆตั้งฉากกับร่างกายก่อนค่อยๆเทน้ำพุจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ลงในปากของผูเว่ยชาง และเริ่มสั่นศีรษะของเขา รีบกลืนเข้าไปเร็ว อวิ๋นซิ่วชิงเอามือปิดปากของผูเว่ยชางเพื่อป้องกันไม่ให้ยาหลุดออกมา นางส่ายศีรษะผูเว่ยชางและพึมพำกับตัวเอง เร็วเข้า รีบกลืนมันลงไปซะ ผูเว่ยชางโดนอวิ๋นซิ่วชิงปลุกเขาลืมตาขึ้นด้วยความงุนงงเมื่อรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบนศีรษะตัวเอง ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในปากของเขา และด้วยเสียงอุทานอย่างต้องการจะคายออกไป มันก็เล็ดลอดเข้าไปในท้องของเขา เจ้ากำลังทำอะไร อวินซิ่วชิงปิดคำพูดของผูเว่ยชาง อวินซิ่วชิงรู้สึกถึงความอบอุ่นและชื้นในฝ่ามือของนาง นางรีบคอลายมือออกจากปากของผูเว่ยชางและพูดด้วยความประหลาดใจว่า เจ้าตื่นอยู่หรือเปล่า ผูเว่ยชางมองดูรอยยิ้มที่สดใสของหญิงสาวตรงหน้าเขาและตกใจ ที่จริงนางไม่ได้ดูอัปลักษณ์อย่างที่คนอื่นพูด นางเพียงแค่อ้วนเล็กน้อยตาเล็กเรียวและมีริมฝีปากที่ใหญ่เพียงแค่นั้น เจ้าดูสวยมากเมื่อเจ้ายิ้ม ผูเว่ยชางเอ่ยทันทีแบบที่ไม่ทันตั้งตัว อวินซิ่วชิงตะลึงกับคำพูดที่ไม่สมเหตุสมผลที่อีกฝ่ายเอื้อนเอ่ยออกมา นางเม้มริมฝีปากของตัวเอง อย่าคิดว่าสรรเสริญข้าแล้วข้าจะมีใจพิศวาสกับเจ้านะ เจ้าเป็นสตรีที่แปลกนักเห็นเห็นอยู่ว่าข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้แต่เจ้ากลับไม่แม้แต่จะเอ่ยขอบคุณข้าสักคำ ผูเว่ยชางมองดูนางด้วยความประหลาดใจ ข้าขอบอกอีกครั้งว่าอย่างแรก ข้าแค่อยากจะจับเป็ดและย่างมัน ข้าไม่ได้จะฆ่าตัวตายแล้วท่านก็ทำให้ข้าตกลงไปในน้ำ ประการที่สองอยู่ๆท่านก็ล้มลงต่อหน้าข้าทั้งที่มีเลือดออกจากปาก และข้าก็มียาครอบจักรวาลที่ช่วยชีวิตท่าน อวินซิ่วชิงพูดอย่างฉะฉาน ผูเว่ยชางหัวเราะอย่างโง่งม เจ้าเป็นคนช่วยข้าหรือ เขาลอบเคลื่อนจุดตันเถียนของตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานก็มองอวินซิ่วชิงด้วยความตกใจ เจ้าช่วยข้าจริงๆหรือ อวินซิ่วชิงพยักหน้าอย่างมีชัย ใช่แล้ว ผูเว่ยชางมองอวินซิ่วชิงอย่างครุ่นคิด ข้าไม่นึกเลยว่าจะมีสุดยอดหมอในเขตทุรกันดารแห่งนี้ เสียงของผูเว่ยชางเบามากจนอวินซิ่วชิงแทบไม่ได้ยิน นางเพียงแค่พูดด้วยความประหลาดใจ เจ้าพูดอะไรนะ เจ้าบอกว่าเจ้าจะจับเป็ดเพราะหิวหรือ ผูเว่ยชางหัวเราะ ไร้สาระ อวินซิ่วชิงขมวดคิ้ว ตอนนี้ไม่เพียงแต่ข้าจับเป็ดไม่ได้ แต่เสื้อผ้าข้าก็ยังเปียกอีกด้วย ผูเว่ยชางลุกขึ้นและพูดว่า เพื่อตอบแทนเจ้าที่ช่วยชีวิตข้า วันนี้ข้าจะเลี้ยงอาหารดีๆให้เจ้าเอง อวินซิ่วชิงเหลือบมองอย่างไม่เชื่อถือ ผูเว่ยชางจึงเดินไปที่แม่น้ำหยิบมีดออกจากแขนของเขาและเหลาไม้ไผ่ที่ดึงมาแบบสุ่ม ด้วยการใช้มีดอย่างชำนาญของผูเว่ยชาง ไม่นานเป็ดหลายตัวก็ล้มลงกับพื้น ดวงตาของอวินซิ่วชิงถึงกับเบิกกว้าง นี่ท่านเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้แบบโบราณหรือ